ได้มา อยู่กับหลวงปู่นี้ตั้งแต่ปีห้าเก้านะครับ ก็ได้มีโอกาสได้มีส่วนที่ได้รู้ได้เห็นของการมรณภาพของหลวงปู่ในครั้งที่สองเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ หลังจากนั้นนะฮะผมก็ได้มา เขาเรียกอะไรนะมากราบไหว้มาบูชาหลวงปู่เรื่อยๆมานะฮะจนเกษียณแล้วก็ได้มาอยู่กับหลวงปู่นะครับ สิ่งที่เรา ซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชนที่ เราได้รู้ได้เห็น ได้เห็นปฏิปทาของหลวงปู่ก็คือ ความเมตตานะครับท่านมีความเมตตาต่อ คนทั้งหลายทั้งปวงโดยไม่มีชั้นไม่มีวรรณะอะไรนะครับไม่ได้เลือกนะครับ และอีกสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของความกตัญญูกตเวที ต่อบิดามารดาต่อครอบครัวต่อแผ่นดิน ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งหายากนะครับที่ท่านจะพูดออกไปแสดงออกไปอย่างตรงไปตรงมา นี่คือสิ่งหนึ่งที่ ที่ท่านได้แสดงให้เห็นนะครับนะ ในขณะที่อีกภาพหนึ่งใน เรื่องของการเจ็บปวดที่ท่านเป็นทรมานอยู่นะครับ ท่านมีความอดทนอดกลั้นนะครับในสิ่งที่เรายากจะ อดทนได้นะในของพวกเราธรรมดานะครับ ในสิ่งนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะฮะคือท่านได้เรียนได้สอนให้กับพวกเราได้เห็นในสิ่งที่มันเป็นข้อเท็จจริงจริงๆนะฮะ ของชีวิตนะฮะเกิดแก่เจ็บตายขึ้นมานะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือ การเกิดของท่านนะฮะซึ่งมัน ยากที่เราจะคิดได้ว่ามันเกิดขึ้นยังไงแล้วมันเป็นยังไงนะครับในสภาพอย่างนั้นคุณแม่คุณพ่อ ท่านจากเถียงนาที่จะกลับมาคลอดนะฮะ ท่านไปคลอดที่ใต้ต้นกระบอกนะฮะ เทวดาฟ้าดิน นะบุญบารมีของท่านนะครับจากวันนั้นใต้ต้นกระบอกจนมาถึงวันนี้เนี่ยนะท่าน ฝ่าฟันมาเยอะแยะมากมายนะครับ และอีกตัวหนึ่งซึ่งเราเองนะครับ อาจจะมีคนรู้ได้ไม่มากนักเกี่ยวกับความมุ่งมั่นในการช่วยเหลือสังคม การศึกษา ท่านสร้าง สิ่งต่างๆเหล่านี้ทางการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนมากมายนะครับ ท่านเป็นอาจารย์ใหญ่เป็นครูใหญ่ของกศน.
ท่านไปสอนคนต่างๆนะฮะในเขตประจันตคามเนี่ยนะฮะ แบกเครื่องฉายสไลด์แผ่นใส กว่าจะกลับถึงวัดก็ตีหนึ่งตีสอง นี่คือสิ่งที่มันแอบซ่อนอยู่ในความสำเร็จของท่านและความที่ท่านต้องแบกทุกข์แบกความสำเร็จมาจนถึงวันนี้ให้เราได้มีที่พึ่งพิง นะฮะ ผมอยากจะเรียนว่าในสิ่งที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ก็คือความกตัญญูของของเราเองที่จะมีต่อท่าน ต่อศาสนานะฮะต่อสถาบันต่างๆรวมทั้ง ในส่วนที่เป็นครอบครัวของพวกเราด้วยนะครับนะท่านสอนอย่างที่มันเป็นจริงๆในชีวิตจริงๆความเมตตาความเอื้อเฟื้อต่อกันนะท่านไม่เคยที่จะหลบ ที่จะหลีกที่จะหนีกับสิ่งที่ญาติโยมจะมานะครับ ไม่ว่า จะมาเช้ามาเที่ยงมาเย็น
ใช่
ท่านจะป่วยท่านจะไม่สบายท่านไม่เคยปฏิเสธนะไม่เคยปฏิเสธญาติโยมมีแต่ความเมตตานะครับ